สวัสดีครับวันนี้นะครับทางหน่วยเราได้มามอบชุดวอร์มให้กับทางโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนานะครับซึ่งเป็นนพคอุปถัมภ์นะครับงั้นเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ วันนี้นะครับทางผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มอบชุดวอร์มให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนานพคอุปถัมภ์ที่เข้าเรียนใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทั้งนี้นะครับก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนผู้ปกครองที่มีฐานะยากจนด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปแล้วภารกิจหน้าจะเป็นภารกิจอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับงั้นเจอกันใหม่ในภารกิจหน้านะครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.